อยากจะให้มะลิคาเฟ่เนี่ยเป็นเหมือนห้องรับแขกของจังหวัดราชบุรี ก็ร้านมะลิคาเฟ่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมณเวลานะคะเป็นคาเฟ่ด้านหน้าซึ่งถือว่าเป็นลูกเล็กของณเวลานะคะซึ่งเราตั้งสร้างมะลิคาเฟ่ขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะให้มีความเป็นไทยนะคะไทยโมเดิร์นแต่ว่ามีความ young นิดนึงก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นมะลิเพราะว่ามะลิเนี่ยเป็นดอกไม้ที่หอมหวานและเรียบง่ายนะคะมันก็จะเป็นเหมือน mood and tone ของของร้านนะคะซึ่งเราเนี่ยอยากจะให้มะลิคาเฟ่เนี่ยเป็นเหมือนห้องรับแขกของจังหวัดราชบุรี นะคะอยากจะให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเยือนเนี่ยแวะมาแล้วได้สัมผัสความเป็นราชบุรีกลิ่นอายของราชบุรีที่คาเฟ่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งของเราอะค่ะก็จะมีความเป็นราชบุรีอยู่อย่างเช่นด้านหลังเนี่ยก็จะมีกี่นะคะเป็นแบบกี่เล็กๆเป็นแบบเพราะว่าเรามีผ้าทอคูบัวซึ่งเป็นของดีของของเมืองราชบุรีนะคะแล้วก็ ในส่วนของอาหารอาหารที่เราสร้างคอนเซปต์อาหารขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นใช้วัตถุดิบของราชบุรีมามามาทำเป็นเมนูต่างๆนะคะที่เป็นเมนู signature ไม่ว่าจะเป็นไชโป๊เจ็ดเสมียนที่เป็นชื่อดังของราชบุรีนะคะแล้วก็มาทำเป็นผัดไทย ผัดไทยไชโป๊เจ็ดเสมียนนะคะหรือว่าเต้าหู้ดำของโพธารามนะคะแล้วก็จะมีเมนูข้าว พะโล้เต้าหู้ดำอย่างนี้นะคะหรือแม้กระทั่งขนมหวานนะคะเราก็มีขนมหวานที่เป็นแพนเค้กมะพร้าวสับปะรดซึ่งเราเป็นการ merge กันระหว่างของดีดำเนินสะดวกกับของดีสวนผึ้งราชบุรีนะคะในแพนเค้กเนี่ยก็จะใส่มะพร้าวเข้าไปแล้วก็จะเป็นซอสของ สับปะรดสวนผึ้งเนี่ยค่ะแล้วก็คือทุกอย่างที่เราคิดขึ้นมา create ขึ้นมาของมะลิคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งอาหารหรือแม้กระทั่งของที่ระลึกต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในในคาเฟ่ของเราเนี่ยได้สัมผัสความเป็นราชบุรีนะคะได้ได้เหมือนเป็นห้องรับแขกนะคะของของราชบุรี แล้วก็เราเป็นคาเฟ่ที่ค่อนข้างมี space ที่ใหญ่นะคะกว้างแล้วก็คือหลักๆเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่นั่งที่จะชิลหรือนั่งทำงานเป็นคาเฟ่ของทุกๆคนเนี่ยจะต้องมี space ให้เขารู้สึก comfortable นะคะเขาสามารถที่จะมานั่งทำงานนั่งทานข้าวทานกาแฟคนเดียวได้โดยที่ไม่รู้สึก เก้อเขินนะคะ แล้วก็หรือจะเป็น Family เนี่ยจะสามารถมาทานร่วมกันโดยที่เรามีเมนูสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารสำหรับเด็กเฟรนช์ฟรายก็มี หรืออาหารสำหรับผู้ใหญ่ที่จะเป็นแบบเออเมนูน้ำยาปูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแบบผู้ใหญ่ก็สามารถทานได้ คือเป็นคาเฟ่สำหรับทุกคนที่สามารถ เข้ามาเป็น happy space สำหรับทุกคนนะคะ อันนี้คือแบบความเป้าหมายของเราที่เราสร้างมะลิคาเฟ่ขึ้นมานะคะ คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงผู้เข้าพักที่ณเวลาเท่านั้น หรือผู้ที่มาประชุมที่ณเวลาเท่านั้น แต่เราอยากให้เขามาเที่ยวราชบุรีที่ไหนก็ได้ อาจจะไปสวนผึ้งแต่ว่าก่อนกลับเนี่ยมาแวะที่มะลิคาเฟ่มาซื้อของฝากที่มะลิคาเฟ่กลับบ้านไป อันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความภูมิใจที่ทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี ค่ะ